สำหรับด้านนี้ พ่อก็ขอคุยต่อ การมาคราวนี้นะลูกนะ จงอย่าลืมความดีของพี่แดงและพี่โป พี่แดงก็คือพันโทศรีพันธ์วิชุพันธ์หัวหน้าแผนก ทหารที่จันทึก โปก็คือพันพันเอกประวิตรสรลำ พยายามให้ความสะดวกเราเป็นอย่างดียิ่ง และคนที่เป็นแนวหน้าในการเดินทางคราวนี้ที่มีความเหน็ดเหนื่อยมากก็คือลุงเม และปู่เมของลูก แล้วก็ชอ เป็นนั้นว่าชอแก่เม ปู่หงาแล้วก็หลายคน ที่ต่างคนต่างมาช่วยกันทำครัวแม่ครัวนี่ก็ทำกันจริงๆไม่เคยเอาเงินเอาทองอะไรกันเลยค่าจ้างแรงงานไม่มีทิ้งบ้านทิ้งช่องกันมา แม่ครัวเนี่ยลำบากมากนะลูกนะ ต้องตื่นก่อนแล้วก็นอนที่หลังเขา ก่อนที่เขาจะเขาจะกินต้องทำแล้วพอเขากินเสร็จแม่ครัวยังทำต่อเก็บถ้วยล้างชาม งานทุกอย่างอย่างนี้ลูกไปที่ไหนอย่าปล่อยให้แม่ครัวตามลำพัง ทำตามลำพังถ้าไปที่บ้านก็อย่าปล่อยให้บ้านเขาทำตามลำพัง ต้องจำศัพท์โบราณไว้ว่าเจ้าเจ้าจงอย่านิ่งดูดายไปอยู่ที่ไหนนะ อยู่กับใครก็ตามจงอย่านิ่งดูดายปั้นวัวปั้นควายให้ลูกท่านเล่นถ้าว่าอย่างนั้น ทำไมว่าแก่แล้วทำอะไรไม่ได้ก็เล่นกับเด็ก ดึงเด็กเข้ามาให้เพิ่มความสนใจอยู่ในเราพ่อแม่เจ้าของบ้านจะได้มีเวลาทำกิจการงานอย่างอื่น อันนี้มันก็ความดีเป็นเสน่ห์และเสน่ห์นี้ไม่ต้องไปหาครูบาอาจารย์ที่ไหน หันก็มาพูดถึงวัดดอนคนทา พ่อนึกรักน้ำใจเขา แล้วนึกนักรักน้ำใจของลูกทุกคน เมื่อพ่ออธิบายให้เขาฟังว่าการเจริญมโนมยิทธิกรรมฐานนี้มีความสุขในชาตินี้ และเราก็จะเปลื้องความสงสัยว่านรกมีจริงไหมสวรรค์มีจริงไหมพรหมโลกมีจริงไหม นอกจากนั้นจะทำมาหากินอะไรแล้วก็รู้ล่วงหน้าก่อน รู้สึกว่าเขาภูมิใจกันมากความจริงก็มีผลไปตามนั้นลูก ผลเป็นไปตามนั้นธรรมะของพระพุทธเจ้าพ่อบอกแล้วใช้ได้ทุกทางทั้งทางโลกและทางธรรม ความจริงใช้ในทางโลกธรรมะกินชื่อว่าโลกแต่อาการที่ทำเป็นทางธรรม อย่างเราไม่ข่มเหงซึ่งกันและกันเราเกื้อกูลซึ่งกันและกันเราไม่แย่งความรักซึ่งกันและกันเราไม่โกหกมดเท็จกันไม่ดื่มสุราเมรัย อย่างนี้ก็เป็นทั้งทางโลกและธรรมโลกไม่ช้ำธรรมไม่เสีย หมายความเราไม่ริดรอนให้ชาวโลกได้รับความเดือดร้อน และก็ทรงธรรมของพระพุทธเจ้าด้วย พอเขามีความเข้าใจพอเห็นใจเขาลูกเขาเก่งกันมาก คนประมาณสี่ร้อยคนเศษที่พอทราบก็ทราบเพราะแจกเหรียญกู้ผู้ชนะ แล้วก็มีการเวียนเทียนนั้นประมาณสักสามสิบเหรียญได้ แต่ไม่เป็นไร นี่เป็นเรื่องธรรมดาเราไปที่ไหนเพราะเราเคยเวียนเทียนมาก่อนเวียนเทียนรอบองค์พระเจดีย์พระประธานบ้าง แต่เราก็ถูกเวียนเทียนเอาเหรียญเอาของแจก ไม่ได้แจกข้าวแจกปลาแจกผ้าผ่อนทดสบายเราก็ถูกเวียนเทียน แล้วถูกกีดถูกกัน ความจริงทำให้เราเพิ่มบุญบารมีขึ้นอีกดีเหมือนกัน แทนที่เราจะได้บุญกับเขาครั้งเดียวกลับมันได้เป็นสองครั้งสองคราวดีดีมาก คนทั้งหมดมีโอกาสเข้าร่วมฝึกพระกรรมฐานจริงๆประมาณหนึ่งร้อยคนเศษนิดหน่อยไม่ถึงร้อยสิบคนละ เพราะว่าที่ไม่มีให้นอกนั้นต้องเป็นฝ่ายนั่งดู ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงตั้งแต่ที่วายให้ศีลเสร็จ เวลาให้ใช้เจริญกรรมฐานจริงๆอยู่ในเกณฑ์เวลาสี่สิบห้านาที พ่อเขาจับเวลาไว้ อากาศก็ร้อนจัดเด็กก็เล่นกันรถก็วิ่งอยู่ข้างทาง แต่ผลปรากฏว่าจิตใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้นเคลื่อนเข้าไปได้ไปมุมต่างๆไปพบต่างๆได้ถึงเก้าสิบสองคน อันนี้พ่อต้องขอขอบใจความดีของลูกที่ลูกของพ่อทุกคน ไม่ทิ้งกับภาษา เขาบอกเฮ็ดลูกก็ไม่รู้ว่าเฮ็ดว่ายังไง ยังก็ไม่รู้ว่ายังว่ายังไง ถามว่ามีชฎาไหมเขาบอกมีก็จมหัว แล้วก็ต้องฝึกกันเรื่องภาษาต่อไป เป็นอันว่าถึงยังไงก็ดีแล้วลากลูกทุกกังกันไปได้จนเก้าสิบสองคน รู้สึกว่าพวกที่ได้ปลื้มอกปลื้มใจไปตามๆกัน นี่แหละศูนย์สงเคราะห์บุคคลผู้ยากจนในถิ่นทุรกันดารของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เราแจกของ ของหมดมันก็สิ้นของสิ้นความสุข ถ้าเราแจกน้ำใจให้คนประพฤติดีมีความดีมีความสามัคคีซึ่งกันและกัน และทำให้เขาสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าควรจะทำอะไรมันจึงจะมีกินมีใช้ ทำเหตุไหนถ้าทำแบบนี้มันจะขาดทุนอย่างนี้เขาจะมีความสุข แจกอย่างนี้ชื่อว่าแจกอริยทรัพย์ แจกทรัพย์อันประเสริฐที่เขาใช้ไม่หมดดีใจไหมลูก ดีใจนะทุกคนยกมือกันไปแถวยิ้มดีใจ พ่อก็ดีใจกับเขาแล้วก็ดีใจที่ลูกของพ่อทุกคนเป็นคนดี พอพ่อสั่งลูกทุกคนไม่ได้รอทำทันทีรู้ใจพ่อ เพราะว่าพ่อไม่ชอบคนช้าอย่างหนึ่ง แล้วก็ประการที่สองพ่อไม่ชอบคนลังเล ขี้ขลาด เยี่ยงกลายช้าอันนี้พ่อไม่ชอบ ทำไมจึงไม่ชอบถามว่าถ้าคนอื่นเขาทำพ่อจะเกลียดเขาไหมพ่อก็ไม่เกลียด แต่ว่าพ่อไม่ชอบ ชอบทุกอย่างให้มันเร็วไปหมด ทำก็ทำเร็วได้กันได้เร็วก็ดีด้วย เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าธรรมะของเราไม่ใช่ธรรมะเครื่องเล่นช้าริตตุริตังสีสีตังต้องเร็วเร็วไว เห็นไหม อย่างพวกลูกๆทำทุกอย่างเป็นที่ใจอ่อนและเป็นที่รักดาทั้งหลายเหล่านั้นเขาดีกันมาก วันนั้นมันมีเมื่อวานนี้มีมาถึงแปดร้อยแปดกับหนึ่งร้อย และวันหลังก็อีกประมาณร้อยบาท แจกแล้วก็แจกไปก็เป็นกำลังใจเราแล้วเขาต้องการจะให้นาที่แรกคิดว่าไปแล้วคิดว่าเอ๊ะเราไปทีควรจะมีอะไรเป็นเขาจะตังแล้วไม่ให้สวหา การผู้ใหญ่กันก็ให้กันตังกำห้าบาทบาทจุดสองสามได้เงินแปดสิบ ก็ที่เป็นประเพณีพอได้เงินไหนพอบที่วัดนั้นนำกัด ไม่ของพวกเราก็สะเติมด้วยช่วยอะไรอีก นี่ก็เป็นผูกน้ำใจที่เราดี ทางคนก็มีความสุข พ่อยังนั่งนาหนอท่านเรือทุกอำเภอทุกจังหวัดก็พระทุกวัด ช่วยกันหาข้าวไว้เป็นกองทุนให้คนยืมกิน เราต้องถืออำนาจเด็ดขาดบอกว่าถ้าหากว่าไม่ชำระหนี้จะไม่ให้กินเด็ดขาด แต่การจริงชำระหนี้ก็ไม่ของไม่ยากเขาได้มายืมไปห้าถังพ่อบอกแล้ว เขาได้มาห้าถังเขาใช้หนี้ไม่มีเขาก็มายืมไปมันก็ได้ ถ้าเราจะให้ซะฟรีอย่างเดียวก็รู้สึกว่าถ่ายคนขี้เกียจมาก ถ้าเขาเขาไม่ไหวก็ดีแล้วก็มามุมหนึ่งบอกว่าความแห้งแล้ง พอก็เหลือเกินหนึ่งเม็ดน้ำเห็นไหมลูก เห็นว่าโลกนี้มันทุกข์ เนี่ยเราไปที่นี่กันการเรียนสมถวิปัสสนา นี่ไปถือตำราไปจังทุกขังตาอย่างนี้เสร็จ ไปนั่งมองถึงแต่ก็ดูความให้เห็น ว่าที่ไปกันนี่มันสุขหรือทุกข์ ใจเราแสกันนะมันสุขหรือมัน ใจมันสุขหรือมันทุกข์ ทุกข์ที่มันมาทับถมที่สุดนั่นก็คือที่พ่อ ในครั้งนี้พ่อแบกสี่คัน แบกเจ็ดสิบเจ็ดคน นี่เป็นระยะการที่ใช้เวลาน้อยคนมาคนน้อยที่สุด ไปเจริญศรัทธาพอเป็นสถานที่แล้วเพิ่มคนแบกคน แบกไปคนอีกสี่ร้อยใจเศษร้อยคนเศษ เฮียเรียแล้วแบกห้าร้อยคน หนักไหมลูกลองดูที่ การแบกอย่างนี้เป็นสุขเป็นทุกข์ แต่ว่าพ่อไม่มีกังวลสลก พ่อถือว่าทุกอย่างเป็นของธรรมดา ถ้าเราคิดทุกข์มันก็ทุกข์มันต้องทุกข์เพราะเราทน แต่ความทุกข์อันนี้ไม่ฉานใจของพ่อ ใจของพ่อก็คือสุข ถ้าที่ไหนทำคนอื่นสุขได้นั่นพอสุขเต็มที่ ถ้าสามารถทำคนอื่นสุขได้พ่อก็ไม่ทุกข์ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มองให้คนดูเขาเป็นภาคอีสานมีแต่แห้งแล้ง การเดินทางก็มาตลอดทาง เราดูได้ว่าเป็นช่องเดินลงของคนเหมือนกันนะลูกนะ บางคนบ้านใหญ่สวยบางคนบ้านหลังคนอยู่ก็ต้อบางแต่งตัวสวยบางคนแต่งไม่สวยบางรายมีทรัพย์สินบางรายไม่มีทรัพย์ไม่มีจะกินก็ไม่ค่อยจะมี อาการที่เป็นอย่างนี้ไรรัก มันเพราะว่า เรามีความดีเท่ากัน ที่มีทรัพย์ทรัพย์น้อยก็เพราะอาศัยบารมีย่อหย่อนก่อนและยิ่งใหญ่กว่า คนที่บริจาคมากคำว่ามากนี่หมายถึงกำลังใจ มันให้บ่อยไม่ให้น้อยน้อยมันก็มาก ประเภทที่เกิดกี่ชาติชาติเขารวย แล้วมันนี่นชาวภาคอีสานไอ้สันเขาแรงแค่นี้แน่ เห็นบ้านเขาใหญ่มีแต่ว่าคนที่มาเรามาก ปริมาณคนมากการขุดซ้ำขุดลึกก็ไม่ได้ คนลึกได้น้ำปีก็ไม่ดักมันก็ไม่พอปี ลองคิดลูกมันสุขทุกข์ นี่ภาคกลางเราจะนึกความจริงๆมันก็เหมือนฐานะเราไม่เท่ากัน ถ้าดีก็แก่ถ้าดีก็ป่วยถ้าดีก็ตาย ฐานะก็ถูกนินทาว่าร้ายคนจนมีสภาพเหมือน เป็นสภาพการเกิดนี่มันเป็นทุกข์ เห็นทุกข์ไหมลูก เห็นเลยดีมาก จำไว้นะลูกนะว่าขันธ์ห้าถ้ามันมีอยู่ และมันเป็นทุกข์ เราใช้มโนมยิทธิของเราท่องเที่ยวไปในภพต่างๆคือว่าไปสวรรค์ เห็นวิมานใครเขาสวยก็ไปถามว่าวิมานของเขาทำไมโตนะสวยกว่าวิมานของเรา เขาบอกมาเราก็จำไว้แล้วทำตามเขา เห็นพรหมมีความสุขด้วยอำนาจธรรมปีติก็ถามพรหมว่าปฏิบัติแบบไหน ถึงนิพพานจัดว่าเป็นแดนความสุขคนที่ไปท่องเที่ยวได้นะอย่าพึงนึกนะว่าจะไปตายและจะไปสวรรค์นิพพานไปพรหม ถ้ามีความประมาทก็ดูตัวอย่างพระเทวทัต แต่ถ้าว่าปริมาณของคนที่ได้วิชาสามและอภิญญา ไปนรกมีน้อย หายากเต็มที ก็เห็นมีท่านตัวดีอยู่ท่านเดียวคือท่านเทวทัตนอกนั้นเขาก็ไปนิพพานกันหมด ถ้าของนี้จะเป็นภัยแล้วก็องค์สมเด็จพระบรมสุคตคือพระพุทธเจ้านะท่านก็ไม่ไม่สอนไว้ ลูกจำมันนะลูกนะ เรายอมลำบากชาตินี้ชาติเดียวลำบากให้มันถึงที่สุด ไม่ใช่ลำบากเก็บเราลำบากใจ เขาอดที่ไหนเราไปที่นั่นเขาทุกข์ที่ไหนเราไปที่นั่น ไปช่วยบรรเทาเขาให้คลายความทุกข์ เขาจะมีความสุขมากหรือมีความสุขน้อยเราไม่ต้องถือเป็นประมาณ ถือว่าเราช่วยเขาให้มีความสุขเนี่ยเป็นความสำคัญ สุขทางกายเป็นสุขไม่นานโลก ถ้าเราช่วยเขาสุขใจได้มันจะเป็นความสุขอย่างประเสริฐ ฉะนั้นใครจะว่าพวกอภิญญาสมาบัติดีหรือไม่ดีพ่อไม่เดี๋ยวแลพ่อไม่ฟัง พ่อจะฟังอย่างเดียวคือเหตุผล ต้องการอย่างเดียวว่าเวลานี้คนหิวอะไร หิวสุขวิปัสสโกหรือหิวเตวิโชหิวฉฬภิญโญหิวปฏิสัมภิทัปปโต เขาหิวขนมเราให้ขนมเขาชอบ เขาหิวอาหารเราให้อาหารเขาหิวน้ำเราให้น้ำเราเขาหิวบุหรี่เราให้บุหรี่ เขาหิวสุราเราให้สุรามันถึงจะถูกใจคน และเราก็ต้องดูผลว่าสิ่งที่เราให้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์มันเป็นโทษหรือมันเป็นคุณ ถ้ามันเป็นโทษเราก็ไม่ให้ถ้ามันเป็นคุณเราให้ นี่คุยกันตอนนี้นะ นี่เราก็มาจากวัดคนทาเอ่อคนดอนคนทาเสียทีนะ วัดดอนคนทาเป็นอนุสรณ์ที่เราไปสร้างพระอุโบสถกันคนจิรศักดิ์นี่ก็ดีมาก รับราชการในกระทรวงมหาดไทยเป็นข้าราชการชั้นเอก ปิดทองก้นพระ อย่าลืมนะคุณจิรศักดิ์ เราทำดีนะมีคนด่า แต่เขาด่าเพราะเราทำความดีเราก็ควรจะยิ้มช่างเขาเถอะ เราไม่โกงไม่กินนะเป็นการสมควรแล้วช่วยราชการปีนี้ช่วยราชการได้ประมาณสองร้อยห้าสิบล้านเศษใช่ไหม ของที่เขาสั่งไปทำของที่มีอยู่แล้วเนี่ยคนสั่งทำไมไม่ลืมตาอ้าปากซะบ้างก็ไม่รู้ ของที่มีอยู่แล้วสั่งให้ไปรื้อของยังดีอยู่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ไปรื้อแล้วก็ทำใหม่ ไอ้อาการอย่างนี้มันเป็นอาการของคนโง่ทึมทึกคนทำลายชาติ ต้องเรียกว่าคนทำลายชาติ เพราะทรัพย์สินของชาติต้องพินาศไปเพราะคนระยำพวกนี้มันไม่มีความดีอะไร ไม่รู้ว่าเขาจะจ้างกันไว้ทำไม คนเจ้าของเงินที่จ้างเขาไม่ก็รู้ไม่รู้จักหน้าคนคือราษฎร แต่คนที่เอาคนประเภทนี้เข้ามาเนี่ยเขามาช่วยมีความหวังตั้งใจคิดจะช่วยกันทำลายชาติยังไงก็ไม่ทราบ จิรศักดิ์ทำไปก็แล้วกันนะ ไม่เชื่อศักดิ์ศักดิ์มันก็เกรียงศักดิ์จิรศักดิ์มันคล้ายๆกัน ตัวก็ก็เล็กๆเหมือนกันก็ดีแล้วนะ ช่วยกันนะ <coughs> ช่วยกันทุกแม่ทุกแง่ทุกมุมจะไปเอาแต่รัฐบาลคนเดียวกลุ่มเดียวคนไม่กี่คนนะมันไม่ไหว ถ้าข้าราชการประจำไม่ช่วยกันไปไม่รอด ถึงว่าคนที่ไม่ใช่ข้าราชการก็เหมือนกันต้องช่วยกันดูช่วยกันแล อย่าคิดว่าเขาเป็นข้าราชการใหญ่กว่าเรา เราจะต้องกลัวเขาเสมอไปไม่จำเป็น ตามระเบียบวินัยเรากลัวแต่ด้วยเหตุผลจะโมกลัวอยู่ไม่ได้ ต้องคิดว่าถ้าเราไม่ได้รับราชการเราไม่อดตายเลย เราเอาความดีสู้กันไม่ช้าคนชั่วมันก็พัง นี่เรามานั่งมองดูศาลที่ลูกรัก เห็นไหม เห็นฝรั่งเขาเดินมาไหม ฝรั่งสี่ห้าคนเดินไปข้างหน้า เจ้าไก่หรือเจ้าไก่กุ๊กน่ะก็พูดลงเล่งลงเล่ง คนหลังเดินมายกมือไหว้หน่อยเดียว ลูกยิ้มกันเป็นแถวว่าเขาไหว้หลวงพ่อ เห็นไหม ดีใจไหมลูกนึกรักเขาไหม ว่าเขาเป็นคนดี ทุกคนเห็นพร้อมกันนะ ว่าเขาเป็นคนดีแต่นี่เนี่ยการชนะใจกันนะมันเป็นอย่างนี้ ความจริงฝรั่งคนนี้ไม่ได้ให้อะไรเราเลย แค่ยกมือไหว้ก้มศีรษะนิดหนึ่งเขาผ่านไปยิ้มยิ้ม เท่านี้เราก็ชื่นใจทุกคนนึกรักว่าเขาเป็นคนดี นี่ธรรมะของพระพุทธเจ้าที่เรียกว่าอปจายนกรรม อปจายนกรรมกรรมคือทำเป็นเครื่องอ่อนน้อม วันโกปริวันทนังเมื่อว่าอยู่ในวัยตอบบูชาแล้วปฏิบูชังบูชาย่อมด้วยการบูชาตอบ ลูกจงจำไว้ให้ดีว่าคนที่เขามีศักดิ์ศรีเหนือกว่าคนมีความเจริญสูงกว่าคือวัยวุฒโธเจริญในวุฒิ ชาติวุฒโธเจริญในชาติตระกูล แล้วก็อะไรนะคุณวุฒโธเจริญในคุณความดี คนที่เขามีความเจริญสูงกว่าเช่นผู้บังคับบัญชา ท่านถ่อมตัวมาหาเรานั่นเป็นเป็นความดีของท่านนะลูกนะ ถ้าเราเอื้อมเงยตัวขึ้นไปเสมอท่านยืดตัวไปเสมอกับท่านมันเป็นความเลวของเรา เมื่อท่านถ่อมมาเราก็ถ่อมลงไปอีก อย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนี่ พ่อเข้าไปในพระราชฐานพบกับพระองค์คราวไรพระองค์ไม่ยอมนั่งสูงกว่า และก็ไม่ยอมนั่งเก้าอี้คราวไปภูพิงคราวนี้ พ่อบอกว่าพ่อเข่าไม่ดี ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่จัดไว้ทั้งผ้าขาวและเก้าอี้ สำหรับนั่งพ่อก็เลยนั่งผ้าขาวพระพระองค์นั่งต่ำกับพื้น แต่ก็รู้สึกว่าพระองค์ไม่มีอะไร ถ่อมตัวลงมาจนกระทั่งแหมพูดกันง่ายๆจากภาษาภาษาชาวบ้าน คุยแบบกันเองกับเองแต่พ่อก็ต้องระวัง อย่าลืมว่าท่านเป็นกษัตริย์แต่ท่านไม่ถือพระองค์ เมื่อท่านไม่ถือพระองค์เพียงใดก็แสดงความดีของท่านมีมากกว่าเพียงนั้น เราก็ต้องระวังยอมรับนับถือในความดีของท่าน ท่านไม่มีอะไรแน่บางทีได้พบพ่อแต่ไปที่ตำหนักน้อยนั่นท่านก็นั่งปุ๊บไปกับพื้นหญ้าอาจจะมีเสื่อเก่าๆสักผืน ท่านี้นะพระองค์แสดงบ่อย ในเวลาไปไหนก็ไม่เคยแสดงลีลาท่าทางโอ้ฉันเป็นเจ้าใหญ่ในโต ไม่เหมือนข้าราชการก้างๆบางคนพ่อเคยเห็นไหมจะอาเจียนตาย แม้ทำท่าแต่โกรัน นี่จำไว้ในลูกนะ ว่าอปจายนกรรมทำขึ้นเป็นเครื่องอ่อนน้อมทำให้จิตใจเราสบาย ดูตัวอย่างฝรั่งคนเมื่อกี้เนี่ยที่เขาเดินผ่านไป ยกมือไหว้เขายิ้มนิดหนึ่งก้มศีรษะหน่อยหนึ่งโลกทุกคนก็ดีใจ ชอบใจเขาพ่อก็ดีใจ แล้วเราก็ไม่ได้คุยกันเลยแล้วก็ดีใจว่าเขาดี ถ้าเขาทำอย่างนั้นเราว่าเขาดีถ้าเราทำมั่งล่ะ ถ้าเราทำบ้างคนอื่นจะว่าเราชั่วมีไหมก็มี คนเลวๆคนอกตัญญูไม่รู้คนคนนะมีอยู่แต่ช่างเขาเถอะมีไม่กี่คนหรอกโลกในโลกนี้ ในโลกนี้มีคนดีมาก มากกว่าคนชั่ว ตามโบราณที่กล่าวเป็นคำบังเพยไว้ว่าคนชั่วก็มี คนดีก็มากคนชั่วหายากคนดีถมไป ฉะนั้นคนทุกคนเราต้องมองในแง่ของความดีไว้ก่อน ลูกมองเมื่อกี้ตอนต้นโน้นพ่อพูดถึงเรื่องศาลค้างไว้นะ ศาลนี้ที่พ่อมากับนาวาอากาศเอกธรโรจนวิภาสหลายปีแล้ว ที่เธอเป็นผู้บังคับกองฝึกโรงเรียนการบินสมัยที่ตั้งอยู่ที่นครราชสีมา พอเดินไปเดินมาเล่นๆของพ่อคนเดียว ได้ปรากฏว่าขณะที่เดินไปเดินมาก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามมา เธอเป็นผู้หญิงสาวสวยสวดทรงดีมากเนื้อละเอียด ผิวขาวแต่งตัวชุดสีเขียว สีเขียวสีน้ำเงินน้ำเงินไม่พ่อไม่รู้พ่อเรียกตระกูลสีเขียวก็แล้วกัน สีเขียวค่อนข้างเข้มเข้มนิดนิด แต่ว่าสีสวยๆเป็นสบายบางๆสวยเดินตามมา พ่อก็แปลกใจว่าเอ๊ะพวกเรามาไม่กี่คน แล้วก็ผู้หญิงรูปร่างแบบนี้พวกเราก็ไม่มีมา ถ้ามีรถเขาตามไปสองคันก็ลงก็ไม่มีผู้หญิงแบบนี้มองดูไปกลุ่มของพวกเราที่นั่งอยู่ เห็นยังครบกันทุกคน แต่ทุกคนที่พวกเราไปก็ใส่เสื้อ แต่ผู้หญิงคนนี้ห่มสบาย ตัวข้างในคล้ายๆจะมีเสื้อชั้นในอยู่รัดเหมือนละครนั่นแหละ แล้วก็มีผ้าสบายขนาดใหญ่คลุมอยู่ผ้ากับเสื้อสีเดียวกัน เธอเป็นสาวดูหน้าแล้วสาววัยรุ่นรุ่น เจ้าว่าสิบเจ็ดสิบแปดสำหรับเด็กเวลานี้ก็หน้าแก่กว่าหน้าเธออ่อนคล้ายๆสิบสองสิบสาม แต่ถ้าสิบสองสิบสามออกแดดก็หน้าแก่กว่าเธอ เธอยิ้มละไมเข้ามาใกล้ยกมือขึ้นไหวขณะที่ยกมือก็นั่งลง เธอนั่งพับเพียบไปกับพื้น พ่อก็แปลกใจหันมาแต่เห็นว่ามันเป็นที่โล่งแจ้งไม่ใช่เป็นที่ลับมันก็ไม่แปลก จะปรับอาบัติก็ปรับไม่ได้เพราะไม่ตั้งใจควงแกมานี่ก็เดินตามไม่ทราบแกมาจากไหน แล้วก็ผ้าที่ผ้านุ่งก็ นุ่งยาวไปใกล้ตาตุ่ม ต้องจีบหน้านาง เข็มขัดเส้นโตเป็นเข็มขัดทองแต่ว่าแพรวพราวได้ยิบยับระยิบระยับไปด้วยเพชร คอเป็นสังวานเนี่ยที่เครื่องประดับมีสังวานแล้วก็ทับสวง นิ้วเพลวแพรวพราวไปด้วยเพชร สวยสดงดงามมาก ด้านศีรษะมีไอ้สายๆคล้ายเพชรคาดผมไว้ แปลก เธอมองหน้าเธอก็ยิ้ม พ่อก็ยิ้ม เธอยิ้มท่าไหนพ่อไม่รู้แต่พ่อยิ้มสงสัย ว่ายายนี่แกลูกเต้าเหล่าใครเนาะแอบมารู้จักเราซึ่งเป็นลูกตาแก่ๆเวลานั้นพ่อไม่ค่อยสบายพ่อป่วยมาพักที่โรงเรียนการบิน นาวาเอกธรกับพัญญานำมาเก็บหนีแขกไม่ใช่อะไรหรอก แขกผู้มาหาแกตั้งหน้าต่างๆเอาแต่งานของแกพ่อจะป่วยจะยากแกไม่รู้แกใช้ด่า เนี่ยเธอสงสารก็จึงได้นำมาเอาพ่อมาพักว่ามามาเที่ยวที่นี่ แล้วพ่อนึกขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะ นี่พวกเรามันมีอยู่จำกัด รูปร่างลักษณะแบบนี้การแต่งตัวแบบนี้สมัยนั้นเขาใช้ผ้าแบบไหนไม่รู้ ไอ้ผ้าชิ้นเล็กๆอ่ะผู้หญิงอ่ะ ยาวสักคืบกว่ามั้ง พอก้มก็เห็นก้นเลย แต่ว่ายายคนนี้แกรวยผ้ามาก นุ่งไปถึงใกล้ตาตุ่ม มองดูรองเท้าก็สวย เธอมองคล้ายๆจะล้อ เมื่อพ่อสงสัยเธอก็ถามว่า เธอก็ถามพูดมาคำว่าจำโบคลี่ได้ไหมเจ้าค่ะ ถามว่าโบคลี่ไหน แต่ว่าโบคลี่ในสมัยขุนช้างขุนแผนไงเลยเจ้าค่ะ พอบอกคลี่เท่านั้นพ่อขนลุกเลย ลุกตัวไหนไหม ไม่ใช่คนลุกไปรักกันหรอกนึกเอ๊ะยายโบคลี่เนี่ยแกเป็นผีไปนานแล้วนี่ ดีไม่ดีจะมาล้วงตับเป็นกินมันก็แย่ ดีที่ตรงนี้มันก็ไกลกับคนหมู่คนอื่นจะวิ่งมาช่วยช่วย จะมาแย่งผีกินเนี่ยเห็นท่าจะไม่ไหว เธอคงจะรู้กำลังใจเธอบอกว่าแค่แล้วก็ยิ้ม เธอยิ้มแล้วก็บอกว่าไม่ต้องกลัวเลยเจ้าค่ะ วัวคลี่ไม่ได้เคยเป็นศัตรูกับพระคุณเจ้า ที่มานี่ก็มาเพื่อนมัสการเห็นว่าพระคุณเจ้าสงสัยก็เลยมา แต่พ่อก็เลยต้องขอให้ลูกสงสัยไปก่อนทีนะ พอเทปหน้านี้มาหมดแล้วเนี่ยก็ฟังหน้าหลังต่อไป